ออกกลับบ้าน
เน็ตมันหลุด
เนี่ยลุงเนี่ยมันมาหาผมเลยเนี่ยลุง
เขาละ
เออถูกรัดแล้ว ผมขอลุงจน24ชั่วโมง
ขนมปังใบเตย
นั่น
ไอ้เชี่ยกระสุนหมด กระสุนหมด หมดมาจาก ไอ้บอดอยู่เป็นดงเลยหนู ยังไงไม่ตายทั้งตัว
โอ้ลุงมันฆ่าบอทเลยอ่ะ อยากฆ่าบอท เพราะแล้วลุงต้องไปไฟฟ้า
บอดตายยากจังวะ
บอทเยอะ
โอ้
อยู่เฮ้ยระวังอย่าเข้าไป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 นะถ้ามีไอ้วอถ้าไม่มีไอ้วออย่าเข้าไปนะ
ไม่รู้ อย่าทำเดี๋ยวอย่าหาทำ
เสียแล้วลุง
อย่าหาทำ ไม่รุ่นอย่าหาทำ
ราคามันยิงเหรอ แม่งอะไรบอทมันจะเก่งกาจอะไรเกินไปแล้วบางทีอ่ะ บางทีมันก็เก่งเกินไปนะบอทอ่ะ
บอทโคตรตึงเลย
บอทครับบอทครับ
ครับ
หอจะ ต้มไส้เสียงจ้ะ
มีกี่ตัวล้มยัง
ทางนี้ตั้งไอ้บอลอยู่ครับเห็นไหมครับ สองคนครับสองคนอันนี้น่าจะเป็นคนนะครับตั้งไอ้บอลมาแล้วดันนะครับ
ไหน ไอ้วอไหนอ่ะอ๋อ
ไอ้บอลข้างหน้าครับเดี๋ยว สวยครับ
นั่นคนเหรอ
คนครับ มันเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับน่าจะชุบกันอยู่ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงไปช่วยเพื่อนก่อน
หลังดาวครับหลังดาว
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนมันขึ้นบนมันขึ้นบน อยู่ไหนวะ
มันเจ็บหนักนะลุงผมยิงไปสองเม็ดแล้ว
เฮ้ย
ลุง
แล้วมาศพเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะอ๋อโอเค
กันลุงมีคนชุบกันหน้าเรา
จัดดิจัดดิ
ลุงข้างหน้าผม
โหไม่ทันหรอกไกลเกิน
ตรงนู้นลุง
แต่เรา
มันก็เดี๋ยวมันก็น่าจะฉีกไปนะลุงพอมันลงมามันฉีกไปนู่นเข้าวงทีเดียว
ใช่อะไรมันจะง่ายได้ขนาดนั้น
บนเขาบนเขาบนเขาเชื่อเห็นบนเขาอยู่
เนี่ย
ลุงเยอะอะดูดิลุงอ่ะเห็นโดนยังลุง
เฮ้ยลุงตัวหนึ่งจะดาวแล้ว เข้าหัวไปอ่ะ
เพราะผมว่าผมช่วยลุงดีกว่านะ
ว่าอยู่บนเขาป่ะ
ลุงเห็นแล้วลุง จะดาวร้อยไอ้วอเหลืองไอ้วอเหลือง โดนหัว104ลุง
ล่วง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 มาละ แป๊บนึงนะแป๊บนึง
โอ้ ชนเขาก็มีลุงในบ้านลุง
ลุงขออ้อมลุงขออ้อมอ้อมก่อนลุงออกมาแล้วนะ ไปยืนที่เดิมเดี๋ยวมันได้ที่ได้ อยู่ไหนวะ
ชุบไม่ได้แล้ว ชุบไม่ได้แล้วกระสุนก็ไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ
เนี่ย เหรียญนะลุง
ไม่ได้จริงด้วย
เขานั่นหลังเขานั่นหลังเขานะผมเล่นหลังเขานะลุง
เชื่อไรวอล ลังเขา ลังเขาไหนวะ
ผมเล่นเนินผมเล่นเนินผมเล่นเนิน น่าจะในบ้านนะครับลุงอยู่ในบ้านนะลุง
ลุงชุบผมหน่อยเข้าบ้านชุบผมหน่อย
นี่ไงเดี๋ยวลุงไปชุบเดี๋ยวลุงไม่มีปืนชาร์จเลยนะ
เอ้ยมีคนเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บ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  เจ็บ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 
รถไถก่อนแล้วค่อยชาร์จมันพี่
เจ็บเจ็บ
ยิงถังออกก่อนก็ได้นะ เนี่ยมันอยู่ห้องนี้ห้องซ้ายอ่ะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยปืนไม่ลั่น มันเจ็บมันเจ็บหนูมันเจ็บเออนั่นแหละสวยสวยมันเจ็บมันเจ็บ ล้มล้ม
ตัด
ล้มล้มหนูล้ม สวยชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อนเลย
เดี๋ยวผมเข้าวงไปรอให้
อุ้ยเหี้ยเอ้ยไม่มีไอวอลด้วย
ดาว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 
ลุงไม่มีไอวอลลุงไม่มีไอวอลลุงไม่มีไอวอล
19 19
ถอยถอยถอย
พี่19นะ
เวเอ79ลุง
ล้มล้มล้ม ล้ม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 เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว หลังต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้แป๊บนึง
ตัวเดียว แตกลุงแตกแตก
สวยเจ๋ว
แม่งทำอะไรก็ชนะ
ผมมีสิบถุงครับช่วงนี้สไนเก่งมากเลยครับ สวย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 เจ๋วเจ๋วเจ๋วสุดยอดขอโทษด้วยนะครับหนูๆถ้าลุง ซีซั่นนี้ขึ้นแดงซี